หลายๆคนนะก็อาจจะกังวลว่าเอ๊ะเรื่องสาธุสองของเราเนี่ยมันจะสู้เรื่องจริงได้หรือเปล่า ซึ่งคนที่กังวลเรื่องนี้โดนัทว่าเขายังไม่ได้ดู ก็เลยไฮไลท์ของโดนัทก็คืออยากให้ดูก่อน
spoil แล้วเนี่ยมันหนักมากจริง ๆ ครับ ในซีซั่นนี้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นรีบดูอันนี้คือแบบไม่ได้แบบมาขายของเลยนะ อันนี้คือเตือนด้วยความหวังดีว่าหลบ spoil ดีๆครับ
เออ
คือถ้าดูช้าเปิด Facebook มาเฮี้ยเลยครับ
จริงๆจริงๆจริงๆ
เพราะฉะนั้นบ่าย 3ปุ๊บ
ต้องดูเลยครับ
ดูเลยพรุ่งนี้ลางานเลยนะฮะทุกคน
ครับ
ครับลางานเลยนะ
ฮะ
เอาว่าดูให้ทันแล้วกันข้ามพุ่มกลับก่อนไปที่นักแสดงก่อนเดี๋ยวให้พุ่มกับปิดท้ายฮะ
ก็เรื่องภาคหนึ่งใช่ไหมคะ เราพูดถึงสตาร์ทอัพการทำ business พอภาคนี้ค่ะมันจะพูดถึงระบบ แล้วก็หลาย ๆ คนนะก็อาจจะกังวลว่าเอ๊ะเรื่องสาธุสองของเราเนี่ยมันจะสู้เรื่องจริงได้หรือเปล่า ซึ่งคนที่กังวลเรื่องนี้โดนัทว่าเขายังไม่ได้ดู ก็เลยไฮไลท์ของโดนัทก็คืออยากให้ดูก่อน เพราะว่าเราพูดเรื่องระบบที่มันอาจจะไม่เคยมีใครพูดถึงมาก่อน
อ่ะ
ครับฮะ
เหงื่อออก
ครับของตัวเพชรก็ คงจะได้เห็นแบบความ dark ยิ่งขึ้นจากซีซั่นแรกของพระเอกชัยนะครับ ว่าจากพระรูปนี้ที่เราเห็นว่าเขาก็มีความอำมหิตบางอย่างแล้ว เราจะมาดูกันว่าความ dark ของเขามันจะมีอะไรซ่อนอยู่ในนั้นอีกในผ้าเหลือง
เออต้องรอติดตามรอติดตามพุ่มกับฮะพี่แจ๊ค
ก็คิดว่าไฮไลท์ของซีซั่นนี้ก็นอกจากนักแสดง ทุกท่านที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาจากซีซั่น1แล้วเนาะเรายังมีนักแสดงที่มีความสามารถอีกหลาย ๆ ท่าน ซึ่งเดี๋ยวสักพักเราจะได้เห็นนะฮะซึ่งทำให้สีสันของซีซั่นเนี้ยมันเพิ่มมากขึ้นและมันแบบเข้มข้นมากขึ้น และที่สำคัญที่รู้สึกว่าอยากให้ติดตามจริง ๆ อยากให้ดู end credit ของ ซีซั่นเนี้ยฮะผมคิดว่าสิ่งนั้นนะมันจะช่วยทำให้คุณเข้าใจคำว่าสาธุได้ชัดเจนมากขึ้น
อยู่ตรง end credit นะไฮไลท์ของพุ่มกับของเรานะ
แต่ไม่ใช่ไปเปิด end credit ดูตอนแรกไม่เอานะครับ ต้องลองดูตั้งแต่ EP 1
ดูตั้งแต่แรกนะฮะขอให้ทุกคนดูนะ โอเค